บุคคลใดก็ตาม ห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆ อยู่ในกรรมฐาน กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิตคือตัวเราเองที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย จะเป็นกองไหนก็ตามท่านบอกอย่าไปเถียงกันเหมือนกันนะ ทำจิตให้มันเบามีกำลัง ทีนี้มีกำลังเมื่อไหร่เนี่ย ภพชาติเด็กๆท่านว่าภพชาติเนี่ย เด็กเลยท่านว่าไม่กลัวเลยฮะ พร้อมที่จะเกิด เพราะฉะนั้นหลวงตาสัมผัสพระหลายองค์หรือพวกฤาษีเนี่ย บางคนไม่เคยเข้าท้องเลยฮะหลายภพชาติแล้ว เกิดกับคนตายนะฮะ สุดยอดนะพุทธศาสตร์ บางคนเข้าร่างก่อนเนี่ยฮะเข้าท้องก่อน รู้ตัวเองจะไปสองสามเดือนก็เข้าก่อนไปเลยฮะ พอตายก็เข้าเลยฮะ เปลี่ยนภพชาติเร็วมาก บางองค์ก็ขี้เกียจก็ไปอยู่พรหมอยู่เทวดามั้ง บางคนขี้เกียจเกิดก็ไม่เกิด อยู่ที่กำลัง